เมื่อสักครู่นะครับเพิ่งเสร็จสิ้นพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับน้องๆนักเรียนและก็คุณครูที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาจากจังหวัดอุทัยธานีที่มาประสบอุบัติเหตุตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับโดยวันนี้นะครับทีมข่าวได้มีการพูดคุยกับผู้ปกครองของน้องๆและคุณครูที่เสียชีวิตนะครับโดยยังคงบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.คูคตนะครับได้สรุปสำนวนส่งอัยการนะครับพิจารณามีความเห็นทางคดีแล้วครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยครอบครัวของนักเรียนคุณครูโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามที่เสียชีวิตทั้ง 23 คนเข้าร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้แก่ผู้ล่วงลับและพิธีเจริญพุทธมณฑลเสริมสิริมงคลเรียกขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุบัติเหตุบริเวณแยกทูปะเตมีถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าหรือจุดรถบัสทัศนศึกษาเกิดอุบัติเหตุครับโดยพิธีกรรมทางศาสนาวันนี้นะครับมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมณฑลบางสกุลนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตครับมีพิธีสวดส่งดวงวิญญาณและถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตครับโดยพระสงฆ์จากวัดเทพสอนรธรรมาราม 23 รูปนะครับมีท่านเจ้าคุณพระวัชรยานมุนีหรือพระอาจารย์เทียนชัยเจ้าคณะตำบลบางปรอกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับซึ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับระบุว่าแม้เหตุการณ์จะผ่านมาแล้วเกือบ2 เดือนครับแต่ยังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อการจากไปอย่างรวดเร็วของคนในครอบครัวครับแต่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับปัจจุบันยังคงเข้าไปดูแลและก็ช่วยเหลือไม่ทอดทิ้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง 23 คนครับส่วนการจราจรวันนี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีได้มีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับให้ประชาชนที่จะเดินทางมาบริเวณถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าและถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าจนถึงเที่ยงวันของวันนี้นะครับเลี่ยงให้ไปใช้เส้นทางอื่นครับเนื่องจากมีการปิดช่องทางการจราจรเป็นระยะทาง 1.5 กิโลเมตรขอให้ประชาชนนะครับเลี่ยงไปใช้ทางพิเศษอุดรรัตยาโดยใช้ทางขึ้นด่านเชียงรากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช้ทางยกระดับหรือโทเวทางขึ้นนะครับบริเวณโรงกษาปณ์และลงนะครับที่ทางออกฐานทัพอากาศดอนเมืองโดยจุดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายหากมีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตให้ใช้ทางคู่ขนานทางออกบริเวณกม. 29 ครับ ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกการตพลวันนาผู้กำกับการสภ.คูคตบอกว่าพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนส่งอัยการพิจารณามีความเห็นทางคดีแล้วนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยส่งฟ้องคนขับรถทัวร์ผู้มีชื่อเป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถผู้ที่ดำเนินกิจการรับงานว่าจ้างในข้อหาตามมาตรา 233 ผู้ใดใช้ยานพาหนะรับจ้างขนส่งคนโดยสารเมื่อยานพาหนะนั้นมีลักษณะหรือมีการบรรทุกจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลในยานพาหนะนั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับซึ่งเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องรับโทษตามมาตรา 238 ผู้กระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 บาทครับ ส่วนนายสมานนะครับอายุ 48 ปีคนขับถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพรบจราจรทางบกมาตรา 43 วงเล็บ 4 ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินครับพรบจราจรทางบกมาตรา 157 ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา 43 วงเล็บ 4 และพรบจราจรทางบกมาตรา 78 ขับรถในทางก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลและไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือนะครับรวมไปถึงพรบจราจรทางบกมาตรา 160 ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา 78 จนเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายครับ ความคืบหน้าทางคดีนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับขณะนี้ปปท.อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนะครับส่วนในเรื่องของครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นนะครับแม้วันนี้จะเป็นวันที่ 56 หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะครับจากการสอบถามเจ้าหน้าที่พม.นะครับบอกว่ายังคงลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้กำลังใจและก็ดูแลนะครับในส่วนของสภาพจิตใจของครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันนะครับทุกคนนะครับมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นตามลำดับครับ
ขอบคุณคุณรัตนกรค่ะ